สวัสดีครับ พระสมเด็จ ที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับที่เรียกว่ากรุใหม่ก็เพราะว่าด้านหลังจะมีตาวัดใหม่ อมตรสปั๊มติดไว้ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมา ฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ เพื่อให้ทันฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ แม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะฮะพิมพ์นี้ เราจะเห็นในชุดของพระสมเด็จองค์ปฐมนะครับ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะมีลักษณะความสมมาตรตั้งแต่ปลายเศียรหรือปลายพระเกศนะฮะไปจนถึงฐานล่างสุดคล้ายๆกับพิมพ์เจดีย์นะครับ แต่ว่ามีเส้นชายจีวร องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนนะครับ ดูตามขอบนะฮะมีลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอก ส่วนพื้นผิวนะฮะนอกจากจะมีคราบกรุที่ลงไปเกาะจับติดแล้วพื้นผิวก็ยังเป็นผิวหางกระเบนนะฮะ เส้นสายต่างๆล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นซุ้มมีการม้วนตัว ส่วนด้านหลังนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะมีเว้ามีโค้งนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาตรงแผ่นหลังนะฮะผิว เป็นผิวหางกระเบนในบางส่วน ด้านข้างนะฮะเราจะเห็นขอบ ตัดค่อนข้างจะราบเรียบนะฮะแต่ก็มีขี้กุ ฝังติดอยู่ตามรอยแยกรอยแตกนะครับ ด้านใน องค์พระก็ งดงามโดดเด่นนะฮะเส้นสายสมบูรณ์นะฮะ เราเห็นเส้นของแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะฮะมีการปั๊มตาวัดใหม่อมตรสน้ำหมึกเป็นสีม่วงนะครับ ช่วงนี้จะมี ปูนเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ มีความสูงความต่ำเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ด้านหน้านะฮะลักษณะของแม่พิมพ์ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ พระเกศนะฮะยาวไปจรดซุ้ม พระเศียร ค่อนข้างจะออกไปทาง วงลีนะฮะ การวางแขนก็งดงามนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะภาพนี้ถ่ายด้านหลังด้วยกล้องกระขยายสูงตรงมุม ล่างสุดนะฮะเราจะเห็นที่กุ ลงไปเกาะจับติดนะฮะ ก็สารพัดชนิด ทั้งขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทรายกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ น้ำหมึกเป็นสีม่วง เศษไม้ใบหญ้าที่ลงไปเกาะจับติดบนผิวพระและมีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับนะครับ อันนี้เป็นลักษณะสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ภาพนี้ชัดเจนมากนะฮะ เราเห็น ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาวชัดเจน ดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ อันนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ผิวนะฮะ มีสูงมีต่ำนะครับ ภาพนี้เป็นด้านหน้านะฮะ เป็นหัวไหล่ซ้ายนะครับตรงนี้เป็นซอกแขนตรงนี้เป็นลักษณะของ ผลึกแคลไซต์ที่งอกขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะของปูนที่งอกเส้นซ้ายของธรรมชาติเกิดจากผลึกแคลไซต์นะครับ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงขี้กรุนะฮะ ซึ่งมีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดบนพื้นผิวแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะจับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะตามรอยแตกก็มีขี้กรุแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ เส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ ไม่ราบเรียบนะครับ พื้นคูหาเป็นผิวกระเบนนะฮะ เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะฮะ เราดูภาพจากกล้องกระขยายสูง จะเห็นว่าเป็นเม็ดใหญ่แต่ความจริงเป็นเม็ดเล็กนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวาตัดเฉียงนะครับผิวเป็นผิวมะกรูดผิวโลกพระจันทร์นะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ปลายฐาน ล่างสุดด้านซ้ายจะตัดตรงกว่าด้านขวานะครับ เส้นนี้เป็นเส้นฐานสิงห์นะฮะ รอบๆบริเวณฐานนะก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ เส้นสายเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะเราไม่เห็นพระบาทซ้ายนะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะฮะเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะหน้าท้องก็มีผิวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำนะครับ พระองค์นี้ไม่ว่าดูจุดไหนนะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ เป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ บริเวณหน้าอก ผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะตรงนี้เป็น แขนไซส์นะเป็นเส้นสายที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ตรงซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ นี่เป็นบริเวณพระรัศมีหรือพระเกศนะฮะมีขี้กุลงมาเกาะจับติดคุมไว้ทำให้มองลำบากนะครับ พระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริง ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มจากพระพักตร์นะฮะ พระองค์นี้เป็นพระเก่าเก็บไม่ผ่านการล้างไม่ผ่านการเช็ดนะฮะ ไม่ผ่านการใช้บูชา สภาพที่ให้เห็นเนี่ยก็เป็นสภาพเดิมๆนะซึ่งเกิดจากธรรมชาตินะฮะ ถ้าท่านได้ดูคลิป ของผมบ่อยๆนะฮะก็จะ เข้าใจนะฮะว่าธรรมชาติสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพธรรมชาติของความเก่า นะฮะ ก็ย่อมเป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาดูเป็นอันดับแรกนะครับ ตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆ ที่เราเคยเห็นใน YouTube ที่เราเคยเห็นในหนังสือนะฮะก็ต้อง เลิกใช้นะฮะเพราะว่า พระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ โดยเฉพาะคำว่าแท้สากลพิมพ์นิยม ก็เป็นแค่วาทกรรมนะฮะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูใน YouTube นะฮะ พระสมเด็จที่เซียนใหญ่มีชื่อเสียงทั้งหลายนำมาโชว์นำมาชี้ตำหนินำมา สร้างมูลค่าตั้งราคาไว้องค์หลายสิบล้านแต่ละท่านแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ และก็ยังไม่เหมือนกับพิมพ์ หลัก4แบบที่เขากำหนดขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสัจธรรมใน วงการพระเครื่องนะฮะ ใครมีชื่อเสียง มี power พระที่อยู่ในมือก็ ย่อมเป็นพระแท้สากลพิมพ์นิยมทุกองค์นะครับ แต่ คนที่ศึกษาสะสมพระสมเด็จส่วนมากนะฮะจะไป ยึดติดในเรื่องของราคา นะฮะ มีพระสมเด็จอยู่หนึ่งองค์ก็หวังว่าจะขายได้ราคา เงินล้านนะฮะแต่ ตัวเองไม่มี power นะฮะ ลูกค้าในมือก็ไม่มี ก็จำเป็นต้องขึ้นไปหาเซียนนะฮะเพราะเซียนเขา ประกาศว่าใครมีพระแบบนี้จะซื้อนะฮะ เวลาเอาขึ้นไปเขาก็ตีเก๊เพราะเขาไม่ซื้อนะฮะ โดยเฉพาะพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จแท้ๆยังมีเป็นจำนวนมากนะฮะ เซียนก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อราคาแพงๆนะฮะ ไปเดินตามตลาดนัดไปเดินตามแผง ก็ได้พระสมเด็จสวยๆแท้ๆราคาไม่แพงมาก นำมา โชว์นำมา ลง YouTube ทำคลิป สร้างมูลค่าขึ้นมาก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตรงขอบนะฮะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะ เราจะเห็นปูนงอกนะเป็นสีขาวนะฮะ แต่ว่าพื้นผิวที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นสภาพแวดล้อม หรืออาจจะเป็นน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ในองค์พระนะครับ น้ำหมึกเป็นสีม่วงนะฮะ ปูที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว ที่กุลงไปเกาะจับติด มีเศษไม้ใบหญ้านะฮะ องค์นี้ที่กุลงไปเกาะจับค่อนข้างจะมากนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็โอเคชัดเจนนะฮะ พระที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะฮะ ไม่สามารถที่จะจำแนกมวลสารต่างๆได้อย่างชัดเจนนะฮะเนื่องจากขี้กรุ นะฮะ มีลักษณะคล้ายๆกับมวลสารหลายแบบนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงมุมนี้นะครับ การเช็คด้วยน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะพระสมเด็จถ้ามีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระ ในการสร้างก็คือ ปูนเปลือกหอย เวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะแต่ถ้าเป็นพระเลียนแบบพระใหม่ พระเรซินพระปูนปลาสเตอร์ เราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจาย ไม่เกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ ตอนนี้หยดน้ำยาลงไปแล้วประมาณ 10-20 วินาทีนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้กำลังเคลื่อนกล้องไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คแคลไซต์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสามารถพิสูจน์ได้นะฮะ ต้องมองเห็นด้วยตา น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะไม่กระจายไปตามพื้นผิว ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะฮะ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระ ก็คือปูนเปลือกหอย แล้วก็ ตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น ถ่ายรูปเสร็จก็ต้องเช็ดน้ำยาออกนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะมาดู ด้านบนนะครับ สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ พื้นคูหาก็มีลักษณะปูนงอกเป็น หางกระเบนนะฮะ ที่เราเห็นสีขาวใสๆแบบนี้เป็นส่วนที่สูงขึ้นมานะครับ สีน้ำตาลเป็นส่วนที่ต่ำนะครับ ตรงนี้มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะฮะ การศึกษาสะสมเราก็ต้องพิจารณาธรรมชาติเป็นอันดับแรกนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณซอกแขน ขวาขององค์พระนะครับดูขี้กุ ลงไปเกาะจับนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นแขน ตรงนี้เป็นหน้าท้องนะฮะสังเกตดูผิวนะเป็นตะปุ่มตะป่ำงดงาม นะฮะมีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ลักษณะแบบนี้ต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วก็ ต้องใช้กาลเวลานะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะเป็นเลยนะครับ ดังนั้น ลักษณะที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ จะดูง่ายกว่า สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะแต่ปลอมยาก ถ้าท่านเห็นบ่อยๆท่านจะ จำแนกได้เลยว่าพระองค์ไหนแท้หรือองค์ไหนไม่แท้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะฮะถูกนำมาฝากกรุ ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ฐานฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสองคองนะฮะมีการอธิษฐานจิตสองครั้งก็คือที่วัดระฆังครั้งหนึ่งแล้วก็ ตอนบวงสรวงเจดีย์ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ